สวัสดีครับ ผมได Panda Planner นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ของ Easy Tech นะครับที่ผมเนี่ยจะพยายามหาข้อมูลนะครับ แล้วก็นำความรู้ต่างๆมาสรุปให้ทุกๆคนได้เข้าใจนะครับ โดยที่ในซีรีส์ของ Easy Tech เนี่ยนะครับ ก็จะนำเทคโนโลยีที่ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้กันอยู่อย่างมากมายนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการอัปเดตให้กับทุกๆคนเนี่ย ผมก็จะนำความรู้หรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาย่อยให้เข้าใจง่ายนะครับ โดยที่ใน Easy Tech ในซีรีส์นี้นะครับ คลิปแรกก็จะเป็นคลิปง่ายๆเลยครับ ก็คือสอนการใช้ตัว ChatGPT สำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เองนะครับ ก็จะเหมาะกับ beginner นะครับ หรือคนที่เป็นมือใหม่จริงๆเลยนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ ChatGPT นะครับ หรือหากใครที่เคยใช้มาแล้วนะครับ ก็อาจจะลองฟังดูก่อนได้นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เองนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ได้เล่นเจ้า ChatGPT มานานพอสมควรและก็คิดว่าน่าจะนำมาเผยแพร่นะครับ ให้เป็นความรู้แบบสรุปมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้หรือนำไปต่อยอดกับตัวเองได้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็น Introduction นิดนึงนะครับ แนะนำในเรื่องของตัว ChatGPT ก็คือตัว ChatGPT เนี่ยคือเป็นหนึ่งใน AI นะครับ ซึ่งจะเป็น General AI แบบทั่วไปที่ไม่ใช่เป็น AI แบบจดจำรูปภาพนะครับ แต่อันนี้จะเป็นการใช้ข้อความนะครับที่เขาได้เรียน ได้มีการสอนนะครับกับทาง AI เนี่ยเป็นแสนแสนล้านคำนะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจตัวภาษาของมนุษย์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตอบโต้กับเราได้เหมือน chatbot นะครับ ที่เราเคยรู้จักกันมานะครับ ซึ่งตัวประโยชน์จริงๆหลักๆนะครับ ที่ผมมองเนี่ยก็คือคิดว่าเป็นเรื่องของการช่วยให้เราเนี่ยลดเวลาในการ หาข้อมูลหรือลดเวลาในการทำงานหรือจะทำแผนทำอะไรต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัว AI เนี่ยณตอนนี้ accuracy อาจจะยังไม่ได้ 100% นะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็น guideline หนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถลดขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ยไปได้เยอะมากพอสมควรนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้นะครับก็ผมจะเริ่มจากอันแรกนะครับ ในการที่เราจะทดลองใช้กับมันก่อนนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วเราจะใช้กับมันเนี่ยอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่อันแรกนะครับ ที่เป็น Chat OpenAI นะครับ ตัว ChatGPT ตัวนี้นะครับ จากนั้นเองเนี่ยเราก็ มากด Login นะครับ หรือหากใครยังไม่ได้สมัครนะครับ เราก็กด Sign up พอเรากด Sign up เข้าไปนะครับ ระบบก็จะถามอีเมลเรานะครับ เราก็กรอกตรงนี้ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้หน้าตาต่อมาดังนี้นะครับ ChatGPT หลังจากที่เราล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำความรู้จักกับเจ้าตัว ChatGPT ก่อนนะครับ ที่มุมซ้ายบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ หากเราอยากจะเริ่มเพจใหม่หน้าใหม่นะครับ เราก็มากดที่ปุ่มนี้ก็จะได้หน้าใหม่นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว ChatGPT บวก Plugin นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ทุกคนใช้ได้ปกตินะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันของ GPT 3.5 นะครับ ก็คือสำหรับคนทั่วไปอันนี้ก็คือใช้ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับ กับอีกอันก็จะเป็น ChatGPT 4 นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เสียเงินนะครับ แล้วก็จะค่อนข้าง advance กว่า ข้อมูลก็จะสดใหม่กว่า จะ accuracy ดีกว่านะครับ ก็หากใครที่ยังไม่อยากเสียเงิน อยากจะทดลองเล่นทั่วไปก็ลองใช้ตัว ChatGPT เวอร์ชันของ 3.5 ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนอีกอันจะเป็นตัวที่เป็น plugin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแอปเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีตัวอย่าง plugin เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง plugin พวกนี้มีประโยชน์ยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าละกันครับ ถ้าเป็นคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ plugin ประโยชน์เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะทดลองใช้กันนะครับ แบบชีวิตประจำวันที่ทุกๆคนสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่ง ChatGPT ทำอะไรได้บ้างนะครับ ที่ผม มองว่าคนทั่วไปสามารถทำได้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณสัก 4 เรื่องใหญ่ๆหลักๆนะครับ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นการตอบคำถามทั่วไปนะครับ ถามอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะรู้หรือ ถามอะไรที่เราคิดว่าเราจะ ต้องการคำตอบต่างๆนะครับ หรืออาจจะเป็นแชทคุยแก้เหงานะครับ ซึ่งไอ้เจ้า ChatGPT เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนตัว chatbot นะครับ ที่สามารถตอบโต้ อะไรกับเราก็ได้นะครับ แล้ว เขาจะเป็นหนึ่งใน เทคโนโลยีของ AI ที่เป็น AI แบบทั่วไปนะครับ ที่เขาจะเข้าใจภาษามนุษย์ โดยที่ ตัว ChatGPT เนี่ย ก็ได้เรียนรู้ wording นะครับ ต่างๆบนโลกนี้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณน่าจะเป็นแสนล้านคำนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยก็ประโยชน์หลักๆนะครับ ที่ผมมองเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์เรื่องของการประหยัดเวลาในการทำเรื่องต่างๆ ในเรื่องการหาข้อมูลนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยก็คือตอบคำถามทั่วไป สิ่งที่เราอยากหาข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนที่2เนี่ยเราก็สามารถที่จะฝึกหรือจะใช้ตัว ChatGPT เนี่ยช่วยในการแปลภาษาให้เราก็ได้นะครับ แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นการเขียนสคริปต์หรือสรุปข้อความต่างๆ หรือสรุปอีเมลนะครับทำให้ข้อความสั้นลงหรือยาวขึ้น หรือไพเราะขึ้น หรือทางการขึ้น อันนี้ก็ ChatGPT สามารถทำให้เราได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะให้ ChatGPT เนี่ยช่วยวางแผน ด้านต่างๆ ที่เราอยากจะทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางแผนการกินมื้ออาหารนะครับ แต่ละมื้อแต่ละวันให้ออกแบบแบบไม่ซ้ำกัน ในแต่ละวัน แล้วก็ช่วยจำกัดแคลอรี่ที่เราจะกินในแต่ละวันได้นะครับ หรือจะเป็นแผนการออกกำลังกาย การซ้อมวิ่ง ซ้อมไตรกีฬาอะไรอย่างนี้ก็สามารถให้ทาง ChatGPT เนี่ยช่วยออกแบบได้นะครับ แล้วก็ยังจะมีพวกที่เป็นแผนการออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก็ ChatGPT ก็สามารถ generate แผนนะครับให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ประโยชน์อันแรกนะครับที่เราประยุกต์ใช้ได้กับ ChatGPT เนี่ยก็คือการตอบคำถามทั่วไปครับ คือเราสงสัยหรืออยากรู้อะไรบนโลกนี้นะครับ แทนที่ว่าเราจะไปเสิร์ชหาใน Google นะครับ แล้วก็นั่งไล่เปิดอ่านทีละอัน 2 อัน 3 อัน ก็อันนั้นอาจจะค่อนข้างเสียเวลาในการไปนั่งไล่อ่านนะครับ แต่หากว่าเราเนี่ยอยากจะได้ข้อมูลอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ทาง ChatGPT เนี่ยจะสรุปมาให้เราเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็อาจจะยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งที่เราอยากรู้นะครับ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าการตอบเป็นภาษาไทยเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยคำมันก็จะค่อนข้างแปลกๆนะครับ เราอาจจะต้องตีความเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าเราลองใส่สักคำถามหนึ่ง เช่น ประเทศไทยนะครับ มี อยู่ในทวีปไหน ลองพิมพ์อย่างนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลย เขาก็จะตอบมาว่าประเทศไทยอยู่ในทวีปเอเชียนะครับ หรือทวีปเอเชียใต้ อันนี้ผมไม่รู้ถูกหรือเปล่าครับ ซึ่งเป็นทวีปใหญ่ของโลกนะครับ แบ่งเป็นหลายประเทศนะครับ แล้ว ประเทศ เพื่อนบ้าน ของไทย มีประเทศ ใดบ้าง เราลองพิมพ์ดูนะครับ นี่เขาก็จะใช้เวลาคิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะคิดได้ไวมากกว่าถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ข้อมูลก็อาจจะดูมั่วๆนิดนึงนะครับบรูไนนี่ทางทิศใต้ทะเลนี่งงๆและพม่านี่ทิศเหนือ อันนี้เขาก็จะตอบมาแบบ ยังไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะดูมั่วๆงงๆนิดนึงนะครับแต่นี้ เดี๋ยวเราลองถามเขาเป็นภาษาอังกฤษละกันครับ ว่า which country near Thailand ถามภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษก็พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอเขาคิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็ตอบมาแล้วว่า sharing border นะครับ several country in Southeast Asia นะครับ ก็จะบอกว่าประเทศเมียนมานะครับ ก็จะอยู่ทาง North and West นะครับ ลาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่ตรงนะครับ กัมพูชานะครับ ก็อยู่ทางทิศตะวันออกก็ตรง ส่วนอันนี้เป็นมาเลเซียนะครับ ก็อยู่ทิศใต้ ถ้าเราถามเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะได้ข้อมูลเนี่ยที่ค่อนข้าง ตรงนะครับ ถูกต้องกว่าที่เราไปถามเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องฝึกภาษาอังกฤษกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะทำหรือเราจะเรียนรู้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นข้อเสียหนึ่งเลยของ ChatGPT ที่ผมเองเนี่ยเวลาใช้ก็จะเจอบ่อยๆนะครับ อะไรที่ อยากได้ความชัวร์เนี่ยก็จะพยายามพิมพ์ภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเราเนี่ยลองไปเทียบกับถ้าเราใช้แบบ ChatGPT 4 นะครับ ที่นี้ต้องเสียเงินนะครับ หรือเราใช้ปลั๊กอินพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้าง advance กว่า ซึ่งข้อมูลก็จะ accurate กว่า หรือว่าแม่นยำกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะลองใช้แล้วเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ลองถามคำถามอะไรแปลกๆอีกสักอันนะครับ เช่น เมื่อไหร่ ฉันจะมีลูก ลองถามแปลกๆไปนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นการแนะนำนะครับ ว่าการมีลูกนี่มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เขาก็ไม่ได้ตอบตรงคำถามนะครับ ว่าเมื่อไหร่ ซึ่งอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาตอบได้นะครับ ก็เขาก็แนะนำว่าการมีลูกเนี่ย ก็คือก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจของเรานะครับ หรือคู่สมรสของเรา ก็ ลองอ่านดูนะครับ อันนี้แต่ถ้าเราเนี่ยอยากจะถามคำถามอะไรแปลกๆนะครับ ก็ลองถามดูได้นะครับ ChatGPT เนี่ยก็เป็นเพื่อนคู่คุยกับคุณเนี่ยแทน Google ไปเลย ทุกวันนี้นี่ถ้าเปิด ChatGPT คุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะหาความรู้ต่างๆเนี่ยมาให้เราได้นะครับ แต่ที่สำคัญจริงๆเนี่ยถ้าเราดูแล้ว ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆ ถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองไปเทียบกับในวิกิพีเดียนะครับ ซึ่งวิกิพีเดียเนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างจะแม่นยำกว่า ถึงอาจจะไม่ได้เป็น 100% นะครับ แต่ก็จะมีความใกล้เคียงแม่นยำมากกว่าตัว ChatGPT ในเวอร์ชันณเวลานี้นะครับ เป็นการใช้ให้เจ้า ChatGPT เนี่ยนะครับในการแปลภาษาให้กับเรานะครับ เช่นหากเราเนี่ยต้องการจะใช้คำนี้เลยนะครับ ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยอยากจะแปลข้อความนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ Copy นะครับ กด Copy ง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราก็สั่งให้ทาง ChatGPT เนี่ย ช่วย แปลภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แปลข้อความดีกว่า รวดเร็วมากครับ อันนี้เขาก็แปลภาษามาให้เราแล้วว่าการมีลูกตรงนี้นะครับ ก็คือ having a child depend on various factors อันนี้ก็ลองไล่อ่านดูนะครับว่า เอ๊ะ เขาแปลถูกแปลผิดหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เขาก็จะคิดคำภาษาอังกฤษเนี่ยมาให้กับเราเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดเองให้ปวดหัวนะครับ อันนี้ก็ช่วยลดเวลานะครับในการมานั่งสรุปความภาษาอังกฤษสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษครับ หรือว่าหากใครที่ไปเจอประโยคอะไรเด็ดๆจากที่ไหนมานะครับ ที่เป็นภาษาไทยแล้วเราอยากให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถนำไอ้เจ้าตัว ChatGPT เนี่ยมาแปลภาษาให้กับเราได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีเจ้าตัว Google Translate แล้วนะครับ นี้ก็เดี๋ยวเรา ลองไปดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าเรา Copy ข้อความนี้นะครับ ไปลองกับเจ้า Google Translate นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัว Translate ก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะใส่ข้อความจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ข้อความเกินนะครับ ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งของ Google Translate ในนี้นะครับ ก็อาจจะต้อง ตัด บางส่วนออกก่อนนะครับ โอ้ยาวไป นะครับ อันนี้ก็ sorry ครับ นี่ก็ผิดภาษานะครับ ลืมสลับภาษาก่อน โอเค นะครับ เริ่มงงแล้ว อันนี้ก็จะแปลเป็นภาษาอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจากที่ดูมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยแปลภาษาได้ค่อนข้าง สละสลวยกว่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูเข้าใจง่ายกว่า อันนี้ก็ลองไปใช้เล่นกันดูนะครับ ChatGPT เนี่ยก็แปลภาษาให้คุณได้ หรืออยากจะแปลเจ้าภาษาอังกฤษเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยแปลเป็นภาษา เวียดนาม เผื่อใครเนี่ยอยากจะ ลองดูนะครับ ภาษาเวียดนามเนี่ยว่าเขาใช้กันยังไง อันนี้เราก็ให้เขาแปลเป็นภาษาเวียดนาม นี่เขาก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เราอยากจะให้เขาแปลเป็นภาษาอะไรบนโลกนี้ก็ทำได้หมดนะครับสำหรับ ChatGPT อันนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของการจะทำให้ เทคที่เราสนใจเนี่ย มันสั้นลงนะครับ เป็นการสรุปความหรือว่าอยากจะให้เทคที่เรามีอยู่เนี่ยขยายความให้มันมากขึ้น หรือมันจะเป็นการเขียนสคริปต์ในการที่เราจะนำไปพูดในบทความต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเราอาจจะนั่งอ่าน บทความไม่ว่าจะภาษาไทยภาษาอังกฤษมานะครับ อาจจะยกตัวอย่างเรื่องนี้นะครับ ที่เป็นเรื่องของสงคราม อิสราเอลกาซานะครับ ก็อาจจะหยิบข้อความบางข้อความในนี้มานะครับ ยกตัวอย่าง ก็เราก็ Copy ตรงนี้มานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองวางใน ChatGPT นะครับ ก็ อาจจะพิมพ์ไปคำว่า please minimize word ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เครื่องหมาย ฟันหนูนะครับ เข้าไป อันนี้เขาก็ minimize words มาให้ แบบย่อๆสั้นๆนะครับ นี้ก็ประหยัดเวลาในการอ่านได้นิดนึงนะครับ หากประโยคที่มันยาวมากๆ อันนี้ก็น่าจะประหยัดได้เยอะนะครับ ก็อันนี้เขาก็เป็นคุณเท็ดลอส คนนี้นะครับ เขาเป็น WHO Director ก็พูดถึงฉนวนกาซานะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือสรุปความง่ายๆสั้นๆนะครับ ให้เราเข้าใจง่ายๆ หรือว่าหากเราเนี่ยอยากจะให้มีการ ขยายความนะครับ หรือว่าให้เราให้เขียนเป็นสคริปต์นะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเราก็ยกตัวอย่างเอาเจ้าคำนี้นะครับ มาให้ ChatGPT เนี่ยช่วย please making นะครับ script อาจจะเป็น long script อ๋อ R ตกนะครับ อันนี้ลองดูนะครับว่าเขาจะทำได้แบบไหน ใส่ยาวเชียวนะครับ หลายบรรทัดเชียวนะครับ อันนี้เขาก็ใส่มาแล้วว่าโอ้มี 1 2 3 4 5 ย่อหน้านะครับ อันนี้ก็เหมือนเขียนสคริปต์ให้เรานะครับ ในการที่สมมุติว่าเราจะต้องไปอ่านข่าวเนี่ย ก็อาจจะมีคำขยายความจากตรงนี้เข้ามาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์หนึ่งนะครับของ ChatGPT นะครับ ที่สามารถทำให้เราได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้เราวางแผนในเรื่องต่างๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ การวางแผนการกินนะครับในแต่ละวันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลอง request เขาดูนะครับ please นะครับ making diet meal for a week and show in a table นี้ลองดูนะครับ เขาก็จะทำตารางสรุปมาให้เราเลยว่า โอ้ นี่มีวางแผนให้เราเป็นตารางเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสั่งคำสั่งแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ว่าถ้าเราอยากจะลองสั่งเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองอ่านภาษาอังกฤษกันก่อน นี่เขาก็จัด sample diet plan นะครับ ให้กับเรานะครับ ทำเป็นตารางออกมาหน้าตาแบบนี้เลยว่า เอ๊ะ วันจันทร์กินอะไร มื้อเช้า กลางวัน เย็น หรือว่า snack เนี่ยเพิ่มเติมแถมให้เราด้วย ก็จะมีพวกกินโยเกิร์ตเบอร์รี่ต่างๆได้นะครับ นี่เขาก็จะวางแผนคร่าวๆให้เราแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าเราลองให้เขาลอง making นะครับ travel plan in Europe for 7 days อันนี้ลองสุ่มไปก่อนนะครับ ให้เขาลองวางแผน โอ้ ตะกี้ไม่ได้ขอเขาเป็นตารางนะครับ เราขอเขาเป็นข้อมูลว่า เอ๊ะ จะไปไหนบ้าง อันนี้เขาก็วางให้ว่า เอ๊ะ ถ้าไปยุโรปเนี่ย Day 1 ก็ไปถึงปารีสนะครับ แล้วก็ให้ไปดู City of Light ไป visit ตัว Eiffel Tower หอไอเฟลนะครับ แล้วก็ดู Sunset นะครับ ที่แม่น้ำซีนไซเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปทานมื้อค่ำนะครับ ส่วนวันที่2เนี่ยเขาก็ไปเราไป Louvre Museum เนาะไปนอเทอร์ดามนะครับนี้ปิดปรับปรุงไม่รู้เปิดหรือยังเนาะแล้วก็ลองไปหาอะไรอร่อยอร่อย pastry พาสต้าอะไรเงี้ยครับกิน แล้วก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสอีกเหมือนเดิมนะครับ ในเมืองปารีสตอนนี้ก็ให้ไปมงมาร์ทนะครับ ไปดูตัว panoramic view นะครับ ที่ตรงวิหารที่สูงๆนะครับ นี่ก็ไปแวร์ซายต่อนะครับ ไปดูสวนดู garden ต่างๆ แล้วก็อาจจะมีล่องเรือนะครับ แล้วก็ค่อย move ไปที่เบลเยียม โอ้ อันนี้เขาก็วางแผนอะไรให้เรานะครับ และถ้าเราบอกว่า เอ้ย ไม่เอา please change นะครับ from Belgium นะครับ ไม่อยากไปเบลเยียมครับ อยากไปที่เนเธอร์แลนด์นะครับ and Germany โอเค ก็เราก็ได้มาแล้วนะครับ เยอรมัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำเราคร่าวๆนะครับ ที่ใครที่อยากจะวางแผนไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำให้เราได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะขอให้เขา please make a table นะครับ เป็นคำสั่งต่อเนื่องไปเลยครับ ให้เขาทำต่อเนื่องให้เราเลยเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเราคุยเรื่องไหนอยู่ อันนี้เขาก็จะต่อเนื่องให้เราเลย อ๋อ วันที่1นะครับ ก็เป็นนอเทอร์ดัมนะครับ ไปอัมสเตอร์ดัมก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่วันที่2ไปแฟรงค์เฮาส์แวนโก๊ะ museum ต่างๆ พวกนี้นะครับ นี่เขาก็จะวางแผนให้เราเป็นตารางที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายกว่าที่เป็นแบบเป็นวันๆแบบนี้ที่เป็น text นะครับ นี่เขาก็จะช่วยเราได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้เขาเนี่ยวางแผนนะครับ เราลองดูว่าช่วยเป็นภาษาไทยนะครับ วางแผนการท่องเที่ยวประเทศฮ่องกง 3 วัน 2 คืน โดยแสดงผลเป็นรูปแบบตาราง ให้เขาทำแบบนี้ให้เราดูนะครับ ใส่เวลาให้เราด้วยนะครับ แน่นอนครับนี่คือแผนนะครับ เขาก็จะวางแผนวันที่ 1เริ่มเดินทางเมื่อไหร่นะครับ ไปที่ไหน แล้วก็วันที่2เนี่ยให้ไปที่ไหนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยกิจกรรมอะไรเที่ยวอะไรนะครับ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ นี่เขาก็ช่วยวางแผนเบื้องต้นคร่าวๆให้กับเรานะครับ อันนี้ก็มี remind มีเตือนเราด้วยนะครับ เรื่องโควิดนะครับ นี้ ChatGPT ต้องบอกว่าเขายังถ้าเป็นเวอร์ชัน3.5 เนี่ยเขายังเป็นเวอร์ชันที่ยังใช้ข้อมูลของล่าสุดน่าจะปี 2022 อยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาปี 2023 นี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือเอาเข้ามาประมวลช่วยในการประมวลผลนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ ChatGPT เนี่ยในการวางแผนวางตารางให้เราได้ อันนี้ผมแถมให้นิดนึงนะครับ ถ้าเรามีตารางแบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถ Copy ไอ้เจ้าตารางนี้นะครับ เข้าไปใส่ใน Microsoft Word Excel หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับว่าเนี่ยเรา Copy จากตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราเอาลองไปวางใส่นะครับ ในที่ New Document นะครับ สมมุติว่าเป็น Blank Form ตัวนี้ปึ๊บ Create นะครับ รอสักครู่นะฮะ อันนี้เราก็จะเห็นว่ามี blank form ตัวนี้มา เราลอง Copy แล้วมาวางใส่ปุ๊บ ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็นตารางใน Excel นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติม edit แก้ไขสิ่งต่างๆ ได้ เราไม่ชอบนะครับ ว่าเอาอันนี้มาอยู่ตรงนี้ เราก็อาจจะสลับนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมาอยู่ตรงข้างหน้าแทนนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับใน Excel อีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันครับผม
ครับสำหรับคลิปแรกสำหรับเรื่องของการใช้ ChatGPT ในฉบับมือใหม่นะครับ ของซีรีส์ Easy Tech นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็หากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในการที่ผมเนี่ยจะนำความรู้หรือว่างานเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับ มาสรุปให้กับทุกๆท่านฟังนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ